อืม
เปาโจ
ครับ
สมกับการรอคอยเนาะ
อืม
เพลงจบแบบบ่เท่ของบอโจน่ะแหมใช่ไหม
แม่น
จบแบบบ่เท่หนึ่งมาแรงเลยนะ
ใช่ไหม
เออจะเป็นคักทั้งพอทั้งลูก
ทันได้เบิ่งคลิปเลย
เออ ของน้องอุ๋งอิ๋งปล่อยมามังหันนี่กะหนึ่งมาแรงแมนมอ
เออ อืม
แล้วก็ในวันเดียวอ่ะสองล้านใช่ไหมเธอ
ใช่วะ ใช่ไหม
อืมใช่
อุ๋งอิ๋งใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวจบก่อน อ่ะพูดไปก่อน
อืม นั่นแหละจะเป็นโผเนาะซุ่มเจ้าปล่อยซิงเกิลใดมากกะหนึ่งมาแรงหนึ่งมาแรงหนึ่งล้านวิวจังซี่แหม
โอ้แม่นอีหลีพี่น้องนี่
หนึ่งมาแรงแน่นานเข้าไปเบิ่งติล่ะ
ได้ติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรง หนึ่งในมาแรงครับอืม
ใช่ อืม ฉันเข้าไปเบิ่งล่าสุดนี่เอาช่องเขาไปเบิ่งกันหนึ่งมาแรงตอนนี้จักแสนจักวิว
อืมอืมอืม เจ็ดแสนห้าหมื่นวิวครับผม
เจ็ดแสนห้าแล้ววันนี้
ภายในเก้าชั่วโมงเอง
อืมเก้าชั่วโมงยังไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม ใช่
ฉันว่าล้านแตกล้านแตกแน่ แต่ว่าสองล้านนี่เราก็รอลุ้นกันเนาะอืมแต่ว่าเพลงเพิ่นนี่กินใจอีหลีเนาะอืม
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ว่ากระแส โอ้เพิ่นเว้าเรื่องอันนี้กระแสเอ่อน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเออกระแสน้องอุ๋งอิ๋งที่ที่ยังบ่จบนะ
อืมอืม ครับ
ก็ยังมีคนว่าให้น้อง เสียงลงเสียงไหลอิหยังก็ว่าไปเสียงแหบ
อื ม
เออจะเอามาเปรียบเทียบกับจินตลาเออว่าไปจังซั่นหลาย
อืม อืม
มันก็บ่จบบ่โจเพิ่นก็บ่แล้วเออเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ไม่ใช่แค่เราว่าเรามีกระแสหรือจะเอาแค่กระแสมาเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่สุดคืองานของเราต้องคุณภาพใช่ไหม
ครับ อืม อืม
ถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีคุณภาพ อ่ะแฟนเขาคือสิหลาย แฟนเขาคือสิติดตาม
แม่น แม่นพี่น้อง
เออ สังกะสีคือสิล้น
อืม
นั่นแหละ ไปงานใดงานใดคือสิหลายก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พุ่นเลยเนาะคนหลายเดี๋ยวนี้ฮะแล้วก็งานเพิ่นคือสิหลายข้ามปีเอาถ้าเพิ่นบ่มีคุณภาพแม่นบ่บ่าวโจ
แม่นพี่น้อง อืม
อืม เพลงดนตรีควบคุมการร้องศิลปินรวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การันตีจากผลงานที่ผ่านมา และไม่ใช่แค่การทำเพลงนะ
อืม
มันคือประกอบด้วยผลงานต่างๆของเพิ่นน่ะแหมเออเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นั่นแหละ ก็คือ สุดยอดอีหลีค่ะ เพลงนี้ออกมานี่อู้ยแฟนคลับแชร์กันสนานหวั่นไหวเลย
แม่นครับพี่น้อง
เออให้กำลังใจสนานหวั่นไหว
อีหลี แล้วก็บอสโจได้โพสต์ว่า บอสโจเป็นหยังเจ้าคือร้องเพลงได้ดีแท้
อืม เออ
เพลงนี้แหม
เออ
บอสโจก็เลยว่า เอ้า ก็ข้อยเคยอกหักแหมว่าซั่น
บ่อกหักเอ อ
อ้าว บอสโจก็เคยอกหักอยู่บ่
ก็สิเคยอยู่ตัว
<laughs>
<laughs> ก่อนเพิ่นสิมีครอบครัวเพิ่นก็สิมีนะ ช่วงวัยรุ่นน่ะไผสิบ่อกหัก
เออเอาแม่นแม่นต้องมีทุกคนเนาะ
ฉันก็อกหักใช่ต้องมีทุกคน
อืม
นั่นแหละ อันเพชรสหรัฐก็เลยว่า โอ้ย จบแบบ จบแบบบ่เท่นี่ ติดหนึ่งมาแรงตบมือให้เพิ่นแหน่สวดสวดสวดอืมนั่นแหละก็ก็มีมือนี้พ่อพี่นั่นแหละพ่อโจก็เลยว่า
อืม ครับ อื
เพราะว่า
ม
พี่เพชรสหรัฐเป็นคนแต่งให้
ครับผม
อืมเพลงนี้ก็เลยกินใจคักแหละซึ้งใจกินใจ
อืม บอสโจขอให้เครดิตผู้อยู่เบื้องหลังของทุกบอสโจทุกคนนะครับผมเพลงจบแบบบอเท
อืม อืม
ศิลปินโจยมนิล คำร้องทำนองเพชรสหรัฐ
อืม
เรียบเรียงดนตรี อันบ่อันหมาหลง
อืม
ควบคุมการร้องทนายเอกกิติศักดิ์
อืม
ควบคุมการผลิตโดยโจ ยมนิล
อืม
กลอง ไก่ เพชรซ่อมซ้อซ่อมจ้อบ่
อ่าซ่อมจออ่าซ่อมจอ
ซ่อมจ้อ ตรวจหา
ตรวจ
ตรวจทานเสียงร้อง
เออตรวจท่านเสียงแซกผู้ไทยอ่า
แซกภูไทย Music Director
อ่าจินนี่ภูไทยอืม
จีนี่ภูไทย
sound engineer
อืม
หยาด
ฮัมฮอน
ฮัมฮอนเออ production
โปรดักชั่นทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอ
น้ำเพชรสตูดิโอ อืม
อืม พี่น้อง
นั่นแหละสุดยอดอีหลีหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทยหนึ่งมาแรงไปเบิ่งเลยผู้ใดหาเพลงบ่พอนี่บ่มีดอกเพราะว่าติดหนึ่งมาแรงอยู่ใน
แมน
YouTube เนี่ยมีแต่เพลงนี้แหละเออ
บ่ต้องกดเข้าไปหาเลยพี่น้อง เปิดเข้า
เออ
YouTube ก็คือเด้งมาก่อนหมู่อืม
เด้งมาก่อนหมู่แมนก็ก็คือเห็นเลยไม่ต้องพิมพ์ยากจังสิแหมเออคักเนาะอุ้ยสุดยอดอีหลีเพลงเพิ่นออกมาแต่ละเพลงนี่
แม่นบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ดีไปเบิดตอนนี้เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอิหยังก็ปังไปเบิดทุกอย่าง
เออ บูมช่วงนี้ แมนช่วงนี้บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่
อืม
บูมอีหลีแล้วเพิ่นก็โพสต์นะเพราะว่าอู้อยู่ในคอมเมนต์บอสโจนะของนาอันนาเฟซเพิ่นเนาะ
อืมอืม
คอมเมนต์เพิ่นหลายหลายเด้บอสโจเพิ่นว่า
หลาย
เพิ่นมีว่าจังซี่นะซากุไปสะดุดว่าจังซี่น้องอุ๋งอิ๋งเออน้องอิงดังก็เฮ็ดให้พ่อโจได้ดังให้ทีมงานให้วงได้ดังนำ
อืม อ
อืมืเพิ่นว่าจังซี่น้องอิงก็คือบ่ได้ดังแต่โตน้องสิแหมพาทีมงานทุกคนน่ะก็คือมีชื่อเสียงไปนำจังซี่แหมเออเพิ่นว่าจังซี่ลูกสาวลูกสาวพ่อนี่ลูกสาวพ่อโจมันว่าจังซี่อืมเพิ่นก็เก่งเพิ่นก็เก่งคือพ่อโจนั่นแหละเนาะน้องอิงเนาะอืมเพิ่นก็มีแบ็คดีเนาะมีพ่อดีเนาะพ่อโจเพิ่นก็สุดยอดอีหลีแหม
ม อืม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  อืม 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 แม่น เพลงนี้เป็นกระแสจนบอสโจออกมาโพสต์ว่า
อืม เออ
มักท่อนใดว่ามาเบิ่งเพลงจบแบบบ่เท่เนี่ย
เออ
คนส่วนใหญ่มักมักท่อนใดฮู้บ่
มาท่อนไหน
มักท่อน
ท่อนมีหมาบ่หรือหยัง
ขี่ไม้
ขี่ม้า
ขี่ขี่ไม้หมาหอม
ขี่ไม้หมาหอมฉันก็เห็นอยู่ขี่ไม้
เพิ่นก็ว่ามันกระแสขี่ไม้หมาหอมคือหยัง
ขี่ไม้หมาหอมฉันก็ฉันก็ไปอ่านอยู่ตัวนี้ฉันไปอ่านแล้วฉันก็ฉันก็เลยมาคิดว่าเอ้าขี่ไม่ไหม้ก่อนไม่ไหม้มันหอมบ่หือขี่มันคือจังเหม็นอยู่ตลอดเออคนก็มาท่อนนี้เนาะเออมันแปลกดีว่ะเออสุดยอดอีหลีว่ะไอไอเพชรสหรัฐเราแต่งน่ะอืมแต่ว่าเราแต่งเพลงแต่ละเพลงมันซึ้งมันมีความหมายเนาะมันมีความหมายมันมันฟังอันนี้แหมเวลาเอาไปฟังท่อนฮุกเวลาไปลองท่อนฮุกมันสิมันติดหูไหมถ้าเบิ่งใน
อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม แม่นครับ แม่น
TikTok นะปล่อยใน TikTok นี่อุ้ยแห่งสุดยอดเลยอืมขนาดขนาดเพลงจบแบบเท่ๆเราก็ยังดังเนาะเออ
แม่นโอ้เพลงนั้นดัง
ดังจนเท่าทุกมือนี่
ดังแล้วก็ติดหูมากใช่คนเอาไป
อืม
cover เยอะมาก
ใช่ฉันจะบอกว่า เอฟ ซี บางคนบอกว่าเอ้าเพลงนี้เป็นของบอโจบ่เห็นคนเอาไปลองหลายหลายผึ่งหูได้ว่าบอโจเป็นคนลองมาสะเออเพราะว่าเพลงนี้มันมันติดหูมันหยังแล้วกะอ่าสืบเรื่องที่คนบางคนเขาไม่รู้จักเนาะ
อืม อืม แม่น อืม
แล้วเขาเขาก็มารู้จักบอโจพาน้องอิงก็มีเด้เออ
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ใช่เป็น
เป็นเอฟซีหมอลำก็มีแหม
บ่แม่นแฟนคลับเออ บ่แม่นเอฟ บ่แม่นแฟนคลับของหมอลำโดยตรง
เออแมน
เขาอาจจะเป็นแฟนคลับเพลงลูกทุ่งแหละ
ใช่ใช่ใช่
เออ อาจจะเคยฟังนะ
เขา
เคยฟังเพลงอิหยังนะ
อืม
จบแบบเท่ ๆ มาแล้วแต่ก็บ่รู้ว่าผู้ใดร้องอืม
เออเออเออ แมนแมนบางคนมันกะ ฟังจนติดหูจนเอ้าบางแต่เฮานี่เฮาได้ยินเพลงหลายๆเพลงเฮายังว่าเอ้าผู้นี้ติร้องบางเทื่อเฮาบ่จำเด้เฮาจำแต่เพลงแต่ว่าเฮาบ่จำนักร้องจังซี่แหมนั่นแหละนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้บ่มีผู้ใดว่าบ่จำเพราะว่าบอโจเพิ่นดังแฮงในตอนนี้
อืม อืม แม่ น ๆ ๆ อีหลีครับ
โอ้ย เล่นหน้าเฟซหน้าอิหยังเพิ่นน่ะมีแต่ข่าวสารอยากรู้อิหยังน่ะเขาไปหนุ่มโจเลยข่าวสารหลายหลาย
อีหลี เลาขยันโพดเนาะ
เราขยันอืม
เลาขยันโพด
เราเก่ง
อืม
บอโจแกเก่งเรื่องโซเชียลด้วยนะเรื่อง
แม่น ๆ ๆเก่ง ๆ
สุดยอดเลยเรื่องนี้ เออ นี่แหละ คือวงการหมอลำนี่ มันสิอยู่ได้ก็ญ้อนโซเชียล
อืม
บอโจเพิ่นที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วของของโซเชียลนี่
แม่นอยู่ครับ ก็คือว่าหมอลำเนาะ
อืม
ถ้าบ่เอา social มาใช้
อืม
ดันเจ้าของ
แม่น
มันก็จะ เขา เพิ่นก็จะมีคิวงาน มีคิวงานอยู่นะทุกวงมีอยู่แล้วแต่ก็จะมีคิวอยู่ในกลุ่มของเขา
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว อืม
แต่พอเอา social ขึ้นมาดัน แฟนคลับจะมีแฟนคลับภายนอก แล้วก็แฟนคลับกลุ่มอื่น
ใช่
ๆ ที่ยังบ่ได้เป็นแฟนคลับหมอลำ มาติดตามสนใจหมอลำมากขึ้น
ใช่
อะอย่าง
อ่า
ก ยกกรณีน้องอุ๋งอิ๋งดังขึ้นมา แฟนคลับที่ไม่เคยติดตามหมอลำเลย
เออ
ก็คือมารู้จักเพราะน้องอุ๋งอิ๋งก็มี
เออ
อันนี้น่ะอืม
ใช่ใช่ ก็มีเพราะว่าแฟนคลับจะแช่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 ต่อเรื่อยๆเลยแล้ว
แม่น
Facebook มันกว้างไหม
อืม
Facebook นี่ก็คือเหมือนอันดับต้นๆของโซเชียลเลยเด้
แม่น ๆอีหลี
ระ ระดับโลกพู้นแหละฉันว่าเพราะว่าไอเอียงก็เขาเขาวิจัยมาแล้วกินเนสบุ๊กบอกเขาเอิ้นอีหยังนะเออรายการที่
อืม อืมๆ Guinness Book บ่
ฉันฉันเห็นเออเพราะว่าพวกทวิตเตอร์พวกอินสตาแกรมพวก TikTok พวกอะไรนี่
อืม
ก็คือไม่สู้ Facebook นะ Facebook อันดับหนึ่งเด้
คนเล่นหลายเนาะ
อืม ฉันไปเบิ่งนั่นแหละ คนหลายๆแต่ฉันตื่นขึ้นมาฉันยังเบิ่งตึ้ง
เนาะ
Facebook เขามาแล้วอ้าวว่าโจโพสต์อีหยังน้อสิเห็นจังซี่แหม
อีหลี ทุกมื้อนี้ตื่นขึ้นมาบ่เฮ็ดหยังจับโทรศัพท์ขึ้นมา
เออ
เปิดเข้าเฟซก่อนอันดับหนึ่ง
แม่น แม่นเปิดเขาเฟซเลยว่าเอ้ยหมอลำเพิ่นสิไปงานอยู่ไสเพิ่นมีอีหยังเห็นหยังบ่เฮาก็พยายามหาเรื่องมาให้หาหาซอหาข่าวเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังแต่ว่าเฮาก็หามาได้บ่บ่ซุคนแหม
อืม อืม อือๆ ๆ แม่นพี่น้องเนาะ
เฮามาหาได้บ่ซุวงแหมเพราะว่าเฮาก็มีงานอื่นต้องเฮ็ดแหน่อืมนั่นแหละต้องเข้าใจเฮาแหน่คันพ่อแม่พี่น้องอยากให้เฮาหาหมอลำคณะใดก็บอกมาแชทมาหลังไมค์ได้เลยสาวกูก็สิไปหาไปค้นหาอ่าถ้าบ่มีเวลาว่างสาวกูก็สิเอามาไว้อ่านมาอันเว้าเนาะให้พ่อแม่พี่น้องฟังแหละพ่อแม่พี่น้องจะมาเปิดเบิ่งเพจสาวกูเขมราฐกับบ่าวโจดีไซน์นี่แหม
แม่น อืม ครับ ครับผม ครับผม
นั่นแหละ
ทักมาแนะนำได้นะครับผม
อืม
ให้กำลังใจได้ คอมเมนต์ได้
แม่นใช่
ติเตียนได้ แต่อย่าด่านะครับ
แต่อย่าด่า
ด่าผมบล็อกเลยนะ <chuckles>
อืม รับบ่ได้คนด่าเออเรารักกันดีกว่าค่ะพ่อพี่น้องอย่าด่ากันเถอะนั่นแหละค่ะส่งกำลังใจให้บอสโจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้น้องอุ๋งอิ๋งในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอหลองหมอลำสุขุสุคนเนาะเออสู้ๆต่อไปค่ะพ่อพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับผม
โอเคสองคนเท่ากับไปแล้วเนาะโอเค
ไป ๆ ไปเบิ่งต่ออีกก่อนจักเทื่อก่อนหนึ่ง
ไปเบิ่งต่อ แมน
ก่อนสินอนนี่
ไปฟังให้มันติดหูแล้วก็เอาออกมาลองเออ
อืม เพราะซุมื้อนี้ก็ติดหูแล้ว
เออ ไปฟังขี่ม้าหอมขี่ขี่ไม้ม้าหอม
ขี่ไม้มาหอม
โอเคโอเคเออ
ว่ามันยางว่าโอเคครับ
ค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย